ลองกินข้าวเหนียวเร็ว
Do you want to know? So, I thinking about you.
หืม
And I think I have reason.
เออ
Because
ทำไมอ่ะ
เปล่าอร่อยไหม
the sun is up, it's a beautiful day.
อร่อย
My begin.
แฟนคลับตงตงเบสนะคะ ที่ดูทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่โหวตให้เราสองคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดงานด้วยนะคะ ที่ทำรางวัลนี้ขึ้นมานะคะ ก็วันนี้พี่ตรงติดงานนะคะเบสก็ขอมารับให้แทนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราก็จะคบกันไปนานๆเนาะให้ทุกคนได้ดูความฟินความจิ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณมาก